ในเฮือนบ่ได้มีหมา
ก็รอห้าเท่านั้นแหละ
หาดีๆดู
บ่ได้เฮ็ดของหมู่บ่
เออเออบ่ได้เอามา
เมื่อตอนแรกมันอยู่หน้าบ้านป้าอยู่หน้าบ้านอยู่
มันเข้าไปเมื่อกี้นี่นะมันเอาน้ำส้มเข้าไป
เออ
เออมันเสียพอดีบาดนี้
เออ
พอบ่ได้เอาไป
ต่อต่อตอนแรกลงมา
เบิ่งกล้องวงจรไหม
ต่อตอนแรก
มืออยู่เฮือน
มันเบิ่งบ่ได้
ลงมาเขาเห็นเสาคู่อยู่
เออเอาเบิ่งบ่ได้เลยมันเป็นเพียงน่ะ
มันก็ลงมาทางเดียว
ตอนแรกเขาลงมาเขาเห็นเสาคู่
หมาคาบบ่ไม่ใช่หมาบ่ได้มีหมาเนาะ
เออบ่มีหมาเลยหมาเขาบ่ได้เข้าคอกปิดประตู
มาก็บ่ได้เข้ามา
เออ
แคบ
เอาบาดนี้
เอาบอกตรงๆเด้อทองเขาเอาของเขาบอกหรือว่าบ่ได้เอา
เออบ่ได้เอามาเพิ่นเท่านั้นแหละมาหมู่สิพาไปหา
ค่ะค่ะ บอกบอกโตโตลูกไปไปหา
พาไปหาแม่หาทุกที่แต่บ่เห็น
เท่านั้นแหละ
อืมเอาแล้วทีอันนี้ไปเสื่องเกิดเขาแล้วมึงเนี่ย
สงสัยเสื่องนั่นนี่พาเขาหานี่
กูมองจับตามดี
เออน่ามานั่งถามนะ
น้องเละชู
เอาสบายดีเด้อพี่น้อง
สำบายดีจ้า
เห็นแล้วบ่เกิดทอง
สบายดีจ้าปาลุงเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
โด
อันนั้นข่อยสิมีเรื่องเว้าให้เจ้าฟัง
เรื่องหยัง
ข่อยไล่สดเมื่อกี้นี้
เออ
เขาว่าอัน
อะไร
เอาข้างบ้านนะม่วนบ่
มันยังเอาขังบ้านโอ
เอาอัน้
เอาเขาคือเว้าจังซั่นบ่
อืมเอาผัวข้างบ้านนะม่วนบ่ว่าซั่นเมียเขาลกกกยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องเอาเวลาใดอืม
เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนแหละ <laughs> อยู่นำกันเบิดมื้อ
จนก็บ่แม่น มาฟ้องเพิ่นมาฟ้องเพิ่นยันบ่ฮับรู้นะ
เออนะ
ก็เลยได้นอนนะมื้อนี้ก็เลยจะมาฟ้องแล้วก็มาฟังท้องอ่านหนังสือให้ฟัง
เออผู้เว้าก็มันก็
อันแหละ
อันเชียงไล่ไฟใหม่เนาะโอ้ยเขาเอาความคิดมาจากไสเด้ข่อยรถกับนางอ้นรถอยู่นำกัน
ม่วนบ่ว่าซั่นคักบ่ว่าซั่นนะ
เออ
อืมถามข่อยนะ
อยู่นำกันมาแต่โดนบ่ได้มีหยังเนาะอ้น
ข้อยก็บ่คักแล้วข้อยบ่เคยเซิงข้อยก็ว่า
<laughs> บ่ได้รู้จักรู้จัก
คันผัวข่อยก็คักอยู่ข้อยก็ว่าซี้แหละ
<laughs> ข่อยเชิงตั้งแต่ผัวข่อยไปเอาเฮียนหนังสือรถจะไปฟังผู้ใหญ่เว้า
หนึ่ง
ก็มาฟ้องนะพี่น้องไอ้มาฟ้อง
<laughs> คือตั้งใจฟังเถอะเออ เออ
มาฟ้องแม่น้อย
สาม
บ่อ่านดังก็ได้อ่านเอาเขียนก็ได้เออ
<laughs>
คักบ่ว่าเนาะโอ้ยเนาะ
เออข้างบ้านน่ะนะคักบ่
เรา เราอยากฮู้ให้เราน่ะมาลองเองซะผู้ถามน่ะเนาะ
ข้อยก็บ่จักต้องถามแม่น้อย
<laughs> ข่อยสิอนุญาตให้เจ้า
ต้องถามเจ้า <laughs> เจ้าเอาตลอดเนาะเอ้ยเนาะผัวเจ้า
เออ <laughs> บ่แล้วเราอยากรู้จักเนาะ
อืม
เอาก็คักแล้วผัวข่อยข่อยกันอยู่ร่วมกันชาวปลายปีแล้วข่อยจังอยู่เนาะมันก็คักแล้วก็ผัวไผผัวลาวแม่นบ่อ้น
แล้วก็ ลามไปฮอด ลามไปฮอดเบาเอ็มอีกได้
อืมเออเอาเอ็มถือโจมตี
โอ้ยว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเม่นว่าบักเอ็มเลยแหละนี่ในไลฟ์สดนะ
อืม
อืม
ด่าเขาอีกว่า
อืมด่าเขาอีกได้
เฮ็ดคือฮู้จักเขาดีล่วงเถอะเนาะคันเขาฮู้นี่เขาสิไปเขาเอาปืนยิงปากคนนั้นเลยแห่งแห่งเขาเป็นทหารซ้ำ
ไลฟ์สด แบบไลฟ์สดซื่อๆมันเกี่ยวหยังกันเนาะไปลามฮอดเบาเอ็ม
เออไปล่ามถึงเขาเฮ็ดซั่นบัดนี้
ม่วนบ่ว่าอันเอาแฟนเขาน่ะบักเอ็มน่ะเพิ่นว่าจังซี่แหละว่าข่อยน่ะกับเบาเอ็มน่ะได้กันแล้ว
เออ ได้กันแล้วโอ้ยมือก็ยังบ่ได้จับเลย มือนิ้วหนึ่งก็ยังบ่ได้จับกันเลยกันนางอ้นนั่นเบาเอ็มนั่น
อยู่บ่ซื่อ อยู่บ่ซื่อก็มีประเด็นบ่าวเอ็มขึ้นมาอีกเนาะในไลฟ์สดพี่น้องโอ้ยสร้างประเด็นให้ข้อยได้มีในแนวเว้า
เออ โอ้ย ข่อยแห้งถึกเว้าหลายข่อยก็ขี้คร้านลำไรนำมีแต่ข่อยป้าเพิ่นเว้าไปโลดคันเพิ่นบ่เมื่อยเว้าว่าเนาะ
บ่ เว้าแล้วบ่ต้องบอกดอก
เออไปเว้าไปข่อยบ่ได้บล็อกไผใดอยากเว้าก็เข้ามาเว้าบ่อยากเว้าแล้วก็แล้วแต่
อันนี้บททองบ่หรือเป็นหยังใช้บทเจ้าอ่านจะเรียนฮอดใช้นางทอง
ได้อยู่บ่ทอง
นางลุงก็
อืม
ก็บ่ได้ได้เบิดคือกันอ่านก็ได้นางลุงก็ได้
เออก็ก็ใครแน่แม่นบ่
อืม
ทองก็ได้อยู่
ใช้ใช้ลองอ่านดู
อ่านดูทองอ่ะ
อ่านเบิ่ง
อ่านให้สะอ้นเบิ่งดูอ่านลองเบิ่งอ่า
คนเฮานำใช้น้ำเอ้ย
บ่แม่นบ่แม่น
นำนำใช้น้ำ
นำไซ
เพื่อดื่ม
เพื่อดื่ม
พ้องเอาไหม
ปรุงแต่ง
พ้องสละไหม
ปรุงแต่งอาหาร ซัก
ซักล้าง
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 อาบ
อาบและทำความสะอาดใน
ได้อยู่ได้เนาะสิได้อยู่
ปัจจุบันพวกเราได้นำใช้น้ำจาก
แรงแรง
แหล่งธรรมชาติ
อืม
และน้ำ
น้ำน้ำเออน้ำเนาะ
น้ำใต้ดินการ
ของของมันนี่เลยวะ
อืมพ้องเอาใดพ้องใดสละมัน
ถอก แท แท้
พ้องเข้ากัน
ของเศษ
ถอกเทของเศษเศษเหลือ
เศษเหลือจากการนำใช้ลง
สู่
สู่
แรง
แหล่ง น้ำของ
เป็นบ่อนชุมชน
ชุมชน ซึ่งเป็นสาเหตุพาให้เกิดมด
นี่ใครสิเป็นอยู่เนาะ
และ
มลพิษ
มลพิษทางน้ำ
มลพิษบ่แม่นมลพิษมลพิษ
การ การ
หมุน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 
เป็นอยู่บ่ทอง สละหยังสละหยังใส่สละหยัง
การ การหมุนเวียน
อ่า
หมุนการหมุนเวียนของน้ำ
เออ
เพื่อได้ แบ่งมันออกเป็นสี่ขั้นตอนดังนี้ ทำอิดแม่นการละ
หักกันเหลืออันนั้นแล้วก็ค่าเลขสี่สิบค่าน้ำมันน่ะก็แปดสิบ สองหกพันแล้วสองห้าพอดีเป็น ห้าสิบห้าเออแม่นนี่สี่สิบ
บวกมัน
กับสามหกสิบห้าเหลือสามสิบห้า
อืม
กูซื้อเลขหาตู้นี่เบิ่งมันจังค่อยถือ
ก็คือหาตู้
อาย
ทอนสามสิบห้าเนาะอ้นเนาะ
อายน้ำ
อ้าวสาธุเฮงๆมันๆให้ถึกนะ
ใน
อ่าสาธุ เลขห้าตู้นี่สองพันนี่ได้เท่าไหร่ว่าได้สิบล้านบ่หรือว่าได้บ่ได้กลัวเลยเนาะ
ข้อยก็บ่ฮู้แล้วก็บ่เคยซื้อ
เขาได้เงินเฮงสมโพธิมาเด้
อ๋อตัวนั้นบ่เลขตัวนั้นบ่
เออ เออแล้วกับซื้ออยู่ในโทรศัพท์นำ ทอนทอนสามสิบห้าแม่นได้เนาะ
ต้นไม้
หมดได้เนาะ
แห้งน้ำต่างๆ ญ้อนถูก
ของลุงทง
ความ
ไปโรงเรียนมื้ออื่น
อยู่บ่ซื้อแล้วก็ พ่วงถือเอาขึ้นมาเว้าขุดเราขึ้นมาเว้าอีกเนาะ
ร้อน ของ
อืม
เว้าเอง
แต่โดนๆเลยโอ้ย
แสงตะเว็นแสงตะเว็น
อืมขุดเราขึ้นมา
อ่ะท้องเอาไปโรงเรียนมื้ออื่นเช้า
เฮ็ดบาปเรา
พออะไรกินข้าวกินน้ำ
หึ
คือนะกระบ่าเราด่าเราบอกเอ็มบอกอึมเนาะ อันเขากับคน เป็นทหารทหารข้างแน่เว้าเขาน่าตายเลย เอฟ ซี เนี่ยเนาะผู้บดีกับบดีเนาะอ้นเนาะ
แม่นเลยผู้บ่ดีก็บ่ดี
แนวนั้นเลยพี่น้องเอ้ยเป็นดาบสองคมคือว่า
จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่พาให้
ผู้ชั่วก็ชั่วชั่วได้คอมเมนต์
เออ
เกิดความ
คอมเมนต์ผู้ซัวก็เว้า
อืมเว้าหีเว้าแตกเว้าสีเว้าเซิงไปติ
แบบบ่ให้เกียรติเฮาอยู่ในช่องเออ เว้าสิเว้าเซิงก็ยังหานเว้าเนาะเว้าแนวนั้นคันก็เว้ามันสินะเว้าหยังเนาะอ้นนั่นน่ะเนาะ
เข้า
ธรรมดาก็ให้เกียรติแน่แหละบ่ได้
ของ
แล้วก็มาเว้าคือเฮาพี่ได้
ดิน
อืม
และ
บัดคนอื่นน่ะ
น้ำจึงเฮ็ด
บัดซัวสิตายก็ยังว่าดี
ให้เกิดมีการ ละ
เอฟ ซี
มาหาเม่นใส่เขานะโอ้ยน่าเกลียดแฮง
เป็น
พอวันเราก็เป็นผู้ใหญ่เพิ่นน่ะผู้หนึ่งเราสิคิดจังอยู่นำลูกอยู่นำหลานเนาะ
นอก
เราก็
กันเป็น
บ่เบิ่งเบิ่งแยงอยู่ในนามลูกหลานเนาะอ้นเนาะ
กลุ่ม
อ่านได้บ่ สระหยัง
ใส่
สระอิว ใส่ตัวปอ
ปิว กูมันปิว
ปลิวขึ้น
เออ
สูง
สิรุ่นเลขออกนี่ ถือสี่ร้อยล้านนี่
ท้องฟ้า จากนั้น
ปันข่อยแหน่เด้อ
อาย
ปันใด
น้ำที่อยู่
ให้ตัวใด อ่า
ท้องฟ้า
ให้รถสิบล้าน
มา
พยานเด้อพยานสิบล้าน
เด้ในคลิป ให้อีหลีแล้วบ่สิเว้าเล่นจังว่าคันได้สี่
กลายเป็น กลุ่มเมฆ
สี่ร้อยล้านเนี่ยขอให้นางอ้นสิบล้านไปลงทุนลงฮอน
ยาว
ขายเสื้อผงเสื้อผ้าก็ได้เนาะอ้นเงินสิบล้านเลยเนาะ
อยู่ตามอา
ได้บ่ตัวคิด
สิบ
กาศ
ว่า
ล้านหลาย
เวลามี
หมื่นปลาย
อืม
บุ
เนาะ
หมื่นปลาย
โอ้สิบล้านก็ยังก็ได้คันมันหลายได้สิบล้านเนาะ
พัดเอา กลุ่มเมฆ
บอกสิบล้านคือหลายๆคันบอกเป็นเงินไทยเพราะว่าหมื่นปลาย
ดัง กล่าวก็ก็จะ
เออเงินไทยเขาคืออันนั้นแท้เนาะคือน้อยแท้เนาะ
เคลื่อน
หมื่นปลายบาท
ออกไป ตามทิศ
หมื่นปลายเลย
ทางของ
คันว่าว่าสิบล้านแล้วก็ดีใจแล้วเนาะ
ใน
อืมดีใจ
เว
อืม
หลายๆแล้วป้า
ลา
หลายแล้ว
หลายๆเลยเหรอ
เงินสิบล้านหลายอะไรเนาะ
กลุ่มเมฆ
ถือกับใครแน่ก็ยังว่าอยู่ พอชีวิต ได้เฮ็ด
หกล้านบ่หมื่นหนึ่ง
เฮ็ดเฮ็ดเพดานอ่ะ
แม่นหรอวะหมื่นหนึ่งหกล้านหา
ให้สองหมื่นบาทไปสะไปมันน้อยโพด
ลง
มีต่อรองยังบ่ถือซ้ำเออแม่นได้เนาะ
ต่ำมา
ก็สิบไปล้านเลยเนาะสิบสามสิบสี่ล้านเนาะ
กระ ทบ
ใครเนาะเนาะ
กันความเย็นของอากาศ
เสียดเพดานให้มันแล้วเลยพี่น้องคันถึงเลขมันเสียดมันแล้วแล้วก็สิซื้อกันโซฟาเขามานั่ง
จึงเฮ็ดให้ ท้องฟ้า
งามๆเนาะ
นะเนาะ
มืด
แล้วก็จัดแจง
ขึ้นมืดขึ้น
อันนี้มันจะคือเฮือนห้างเนาะอ้นเนาะค่อยว่าเนาะ
จึงเป็น
สายพื้นสายไฟ
เนาะ
สาเหตุ
ว่า
เฮ็ดให้
อืม ทอง
เกิด
ยายยายยายแมงมุมน่ะเด้อคันเห็นน่ะ
สูงอะไร
เอาออกไปเด้อ
มันสูงยางหอม
พ่อยาว ค่อยซื้อพ่อยาวมาเนาะทอง วันเสาร์อาทิตย์เขาจะเห็นเนาะนี่เราสิแตกสาวเห็นบ่หน้าเราเริ่มเกลี้ยงแล้วนี่
อืม
ค่อยว่าบ่เกินเด้อนี่
ใกล้แต่จะนอนก็เป็นประจำเดือน
ใส่สบู่น่ะเด้อผูกบุกหน้าเด้อเห็นบ่ขาวขึ้นมาแล้วได้หน้ากะ
เป็นประจำเดือนนะบอกไม่น้อยเด้อ
บอกเด้อกันเป็นประจำเดือนมานะใส่ผ้าอนามัยเนาะ
มันสิเปิดสิเปื้อน ไปใส่บ่เป็น
อืม บ่บ่อันเพลงนี่บ่เข้าบ่ บ่ดอกหมอลำเนาะบ่หยัง
อืม บ่เข้าดอก
อืม
จะมีศิลป์ลาดวาดรูปอยู่บ่
ใหญ่วะ
นะ
แต้มรูปงามอยู่บ่ ใส่มาเบิ่งดู
เด้ เด้ นี่อันนั้นใส่หัดแต้มรูปเจ้า นี่บ่
คือ
ปึ้มหัดแต้มรูปอันตัวเจ้าแต้มในทอง
ไล่เลข
นุ่งในขายาวนะ
เอาปึ้มต่างหากเด้อทอง
อืมภาษีทั้งรายเลขทั้งอิหยัง
อืม
อันนี้ค่อยสอนเพิ่นได้ว่าไง
ตัวหนังสือเห็นยัง
เออ
มีตัวเลข
ก็ได้อยู่
ก็ใครแน่เด้เดี๋ยวนี้ก็ สอนดุได้พี่น้องเอ้ยว่าเฮาบ่สอนนะสอนได้ได้หันแต้มรูปเราอยู่เด้
มีสองอันเลย
อื
คืออันนี้หันล้ำเอาบ่นี่ฮะ
ม
ฮะบริลามแต้มเอง
เออกันนี่คืออยู่ป่าเนาะ
อืมกระปู
แต้มเองบ่ทอง
เนี่ย
เด้อ
กุ้งนี่คือปลาดุกเนาะ เอียงอืม
อืม
หนึ่งเจ็ด
แล้วก็มีพัน
ไปงามอยู่เด้
ถ่าย
สำนี้ละ
เออ
โอ้เก่งอยู่ด้วยซาน
เออวาดเอาอันนี้หันวาดเอาบ่หรือว่าเฮ็ดเองหรือว่าอันลำลำมา
เฮ็ดเอง บ่ได้ลำ
บ่ได้ลำเลยบ่บ่เฮ็ด
โดย
คืออยู่นกเนาะ
อืม
เบิ่งอยู่ในรูปบ่ทอง
อืม
โดย
เบิ่งแล้วก็
เบิ่งอยู่นิทาน
บ่
ได้เรื่องอยู่ มีงานคือมาแต้มดินมัน
บ่มีเข้าไปแล้วก็แค่
อืมเบียดเบียดเลย
อืม
อืม
ไก่ก็บูหมดอยู่ในโรงเรียนนั่นแม่นบ่ ยามันอดเอา
อืม
เนาะใหญ่ก็นี่คันแนวอ่านหนังสือนี่ให้มันได้แล้วก็ยาเท่าเลย ออกมาหาเฮ็ดเวียกหาเงินดีกว่าเนาะ
อ่านออกแล้วก็เขียนเป็นพออ่าน
อ่านออกเขียนเป็น
พออ่านออกเขาด่า
บ่ อืม
ก็โง่ว่าเขาด่าแล้วก็ยา
เราอ่านได้อยู่นี่แหละอ่านพ้นสิได้เลยบัด โอ้ยปีหน้านี่ก็
ทองพูนบ่ซื่อ
อืมอืมค่อยได้ตั้งให้กับ เอฟ ซี
บ่
ทองพูนซะมันจังเพาะนะ เอาทองยังซะ นางทองพูนแล้วก็เสื้อเสือแล้วก็ใส่อาจารย์ถามนางทองพูนวะ คือชื่อผู้ชายเนาะ
ทองประกายใครเนี่ย
ทองประกายบ่
ม่วนได้ทองประกาย
เอาในนั่นบ่เอาบ่
เอาแนวใดก็ได้
มักบ่ ม่วนได้ทองประกาย
เนาะแม่นได้เนาะ
ให้มันประกายแวววับ
เอาบ่ทองประกาย
เอาก็ได้
อ่าเขียนใส่ใหม่เด้อบัด
โดย
ปีหน้าเขาถามชื่อแท้ชื่อหยังทองประกายสิ
โดย
เนาะ ได้ต้นเนาะ
ประกายชีวิตสิได้ประกายพุ่ง
เออ ลุ่งเรือง
ขึ้น
อืม แม่นได้ทองไหมเอาโลด ทองประกายน่ะดี
ทุกคนมันต้องมีความใฝ่ฝันเข้าใจบ่สู้ซนเข้าใจ
อันนี้คำว่าทองพูนนี่มีอันนั้นในความหมายว่าอัน
ก็พูนขึ้นเนาะ
เออทองมันพูนขึ้นพูนขึ้นเพิ่นว่า แล้วสิมีเงินมีคำ สื่อเป็นสิริมงคล
อืม
มันก็มันก็เกี่ยวกับสื่ออยู่บ่พี่น้อง ถ้าว่าสื่อเป็นสิริมงคลมันต้องรู้จักวันเดือนปีเกิดเวลาพร้อมและเพิ่นสิรู้จักให้เนาะ
ก็เอาตั้งเอา
อืมเราก็บ่ฮู้วันเกิดเราว่าสัมมโนก็บ่มีสินะ สัมมโนตัวเลขก็บ่มีอีสังก็บ่มี ปีหน้านี่ใหญ่ไปเวียงจันทน์เขาก็บ่ได้รับได้เดี๋ยวนี้ไดเขาเอาแต่คน มีบัตรประจำตัวเนาะมีใบยั่งยืนที่อยู่อีกทองเอ้ย
ลุงพงษ์ว่าอันเกิดอัน ปีใดบ่
เราเองก็ยังฮู้นะเราเว้าหลายซื่อๆ
ต้องเขียนไว้
อืม บ่เป็นหนังสือดอก แม่นบ่ เราบ่เป็นหนังสือพอจ้ะ
เขียนวันที่ วันเดือนปี
ให้คนอื่น อันเขียนกับแม่ก็เป็นผีบ้าเนาะมันก็เขียนได้ล้นเลย
บ่ฮู้วันฮู้
อืมบ่ฮู้จักวันจะเกิดวันหยังก็บ่ฮู้
จะเกิดวันหยัง
พยามันสู่ชนไปแล้วแต่ดวงวาสนาทอง
มีแต่เดาเอาละประมาณสิบสามสิบสี่
ไม่จะเดา เนาะเอากันสิบสามเอาว่ะ ย่างสิบสี่เนาะค่อยว่าเนาะ
แต่ถ้าว่าแต่ปีกายนี่สิบสามสิบสี่
เออ
จนมาปีนี้ละ
สิบสี่แล้วค่อยว่า ค่อยเบิ่งเรานะ เราคนคนน้อยคนดอซื่อๆอันนี้อันแผบหอมนี่เด่นเด้
ใช้แถบหอม
อืม
ใช่ว่าสิซื้อมาขาย
อันนี้ก็เอาเงินนะไม่เอา เด้สามสิบห้าพันนี่นะ หอมหอมหอมแบบบ่ต้องใส่น้ำน้ำยาปรับผ้านุ่มเลย
อืม
พอดีเนาะนี่ หอมแบบบ่ใส่เลยนะ ห้ามใส่หลายได้คุ้มมันได้ใส่โดนโดนเนาะทองคุ้มคุ้มเนาะหอมหลายๆอ้น
อืม
เด่นอันเด่นเลยจ้ะเด่นได้น้ำเนาะ
นี่แหละ ความจริงที่จะนำใส่เอง
บ่เบิ่งเวลาเราทอง
ถึงจะกินข้าวกันยัง
บ่ค่อยกินปิ้งกินมันมันหนักเลย กินกิน
สิบหก
กินแต่ข้าวซะ
กินนะ
ก็ไม่ได้นึ่งข้าว
โอ้ก็เห็ดหมี่ให้กิน
นี่ก็แล้วเลย ฮะ
สิบหกนาที
เอาลาเพิ่นไปซะน่ะ พอแหละ
คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งฝากช่อง
หกร้อย
แม่น้อยแฟมิลี่จ้า คลิปหน้าเจอกันจ้า บ๊ายบาย
เดเลขจะออกเลยรุ่นเลขก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
มันเลขก่อน
รุ่นเลขก่อนเนี่ย